สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านหินราคาถูก เอาไว้จัดตู้ไม้น้ำ ตู้ลำธาร หรือตู้ปลาทั่วไปก็ได้ ซึ่งราคาถูกมาก โลละ 5-10 บาทเท่านั้น โดยวันนี้ผมมีแผนจะหาหินแม่น้ำไปจัดตู้พักปลาใหม่ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านหินจัดสวนธรณัสนะครับ นี่เป็นร้านที่รวบรวมหินหลากหลายชนิดเลยนะ ทั้งไว้จัดสวนไว้ทำตู้ปลาอะไรได้หมดเลย ก็ตั้งอยู่ที่ตลาดต้นไม้สมบัติบุรี บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ก็จะมีหินหลากหลายชนิดเลย เริ่มต้นแบบ 5 บาท 10 บาทเอง ถูกมากนะ อย่างหินที่ผมถ่ายดูอยู่ตอนนี้ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นหินที่ระเบิดมาจากภูเขา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไปใช้จัดตู้ปลาได้หรือเปล่านะ หลักๆที่ผมจะมาถ่ายวันนี้ก็จะเป็นหินที่ไว้จัดตู้ปลาจะเป็นหินแม่น้ำ ที่ร้านจะมีหินแม่น้ำ2ชนิด หินแม่น้ำสีดำกับสีน้ำตาล อันนี้นี่เป็นสีดำนะผมพามาชมก่อน นี่หินแม่น้ำเขาขายกิโลละ 8 บาทเท่านั้นเอง ถูกมาก แต่สีดำค่อนข้างจะมีแต่ก้อนเล็กๆ ไม่มีก้อนใหญ่เลย อันนี้หินแม่น้ำสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลจะมีก้อนใหญ่เยอะนะ ผมค่อนข้างชอบแบบหาก้อนใหญ่ๆ อยากได้ก้อนใหญ่ๆแบบ10 โลขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยตอบโจทย์ว่ามีก้อนใหญ่ๆเยอะเลยนะเห็นไหม จริงๆสีดำอาจจะมีแต่อาจจะมีคนเอาไปหมดแล้วไง เพราะมันถูกมากเขาอาจจะเอาไปขายได้ เอาไปขายก็คุ้มอ่ะ คิดเอากัน แต่รู้จักขายโลละ 80 ถึง 100 อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับบ้านไปแล้ว ผมซื้อมา 3 ก้อน เอามาเซิร์ฟๆดูก่อน อันนี้เป็นหินแม่น้ำสีน้ำตาลนะ แต่ผมคัดเอาก้อนเข้มๆ นี่เห็นไหม ก้อนเข้มๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เข้มเท่ากับสีดำ สองก้อนแรกก็น่าจะประมาณ 5 โล ไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้ที่ผมซื้อมานี่ก้อนนี้ประมาณ 15 โลเลย ใหญ่มาก หนักสุดๆอ่ะ 15 โล ทั้งหมดผมซื้อมาประมาณ 25 โลมั้ง 200 บาท คือแค่นี้ก้อนเดียวก็หนักสุดๆ ก็เดี๋ยวผมจะมาล้างหินก่อน ก็เดี๋ยวเราจะไปจัดตู้พักปลา วันนี้ผมมีแผนจะทำตู้พักปลาใหม่ เอาไว้กักปลาใหม่ ขุนให้ปลาใหม่แข็งแรงก่อนค่อยลงตู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็เลยจะมาหินมาทำเป็นตะไคร่ biofilm อะไรพวกนี้แหละ ก่อนอื่นเรามาทำความสะอาดก่อน ก็คือแบบหินพวกนี้เขามาจากแม่น้ำเนี่ยมันก็ต้องจะมีอยู่พวกสิ่งสกปรกเศษดินเศษอะไรพวกนี้แล้วก็มาขัดให้เรียบร้อยให้มันสะอาดมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะ ผมแนะนำให้แบบแช่หินไว้ในน้ำเปล่าสักวันสองวันก่อนนะ เพื่อให้แบบมันล้างสารพิษสารอาหารสารแบบพวกแร่ธาตุหินปูนดินที่แอบเกาะอยู่ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย โอเคครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดตู้แล้ว ก็จะเป็นตู้ 24 นิ้วหน้าโค้งนะครับ นี่ผมจะทำเป็นตู้พักปลาไง คือจะเอาหินมาจัดนิดๆหน่อยๆ เอาหินไม่เยอะ แค่ให้ปลามีอาหารกิน ตะไคร่ biofilm อะไรพวกนี้ นี่ครับ มาเริ่มต้นกัน เนื่องจากหินก้อนใหญ่ผมจะใช้เป็นแผ่นโฟมยางดำนะ ที่เขาใช้รองตู้ปลาแหละ เอาเป็นรองหินแทน เพราะว่าหินมันใหญ่มากที่ผมเอามาประมาณ 15 โล ก็เลยกลัวมันแตกไง ถ้าใช้ตะแกรงเฟกอะ ก็เลยเอาเป็นนุ่มๆเลย เป็นโฟมแบบนี้เลย อันนี้ลอง เอาหินก้อนแรกไปใส่ก่อน ผมกะว่าจะเอาแบบให้หินมันซ้อนกันเป็นแบบเฉียงๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็น วางก้อนนี้ไปก่อน ก้อนเล็กอะ อันนี้เป็นก้อนใหญ่ นี่ดิ ก้อนใหญ่มาก ผมก็จะวางก้อนใหญ่ทับไปเลยนะ ให้มันดูเป็นเฉียงๆหน่อย แบบมีมิตินิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ต้องวางแบบค่อยๆอยู่นะ เพราะก้อนถ้าพายขึ้นมาตู้แตกแน่นอนอะ เพราะว่ามันหนักมาก ก็ดูขนาดก้อนหินดิ ตู้ 24 นิ้ว ก้อนหินใหญ่แบบประมาณเกือบ 20 นิ้วอะ โอเค สรุปจัดไปจัดมาผมว่าเอาก้อนหินก้อนเดียวพอดีกว่า ดูเกะกะยังไงไม่รู้ สีไม่ค่อยเหมือนกันด้วยไง เลยเป็นก้อนเดียวโดดๆอย่างนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนมุมนิดหน่อย เพราะว่ามีแผนจะทำเป็นตู้พักปลาอยู่แล้วไง ก็เดี๋ยวผมเติมน้ำก่อนแล้วกัน อ๋อ อย่างหนึ่งลืมเลย คือถ้าเกิดใช้แผ่น โฟมยางดำอย่างนี้นะ มันจะลอยได้นะ เราต้องใส่ก้อนหินด้วย เอามาทับๆ เพราะโฟมจะลอยน้ำ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เติมน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมจะเว้นน้ำไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพื่อจะให้เป็นน้ำตกนะ ใส่กรองอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ส่วนกรองผมก็ใช้ของ แอดแมน ตัวนี้นะ กรองแล้วก็ส่วนวัสดุกรองก็จะเป็น เซรามิก พวกเซรามิกลิงของ เคซี่สโตน นี่ จำนวน 1 ลิตร ใส่ได้พอดีกรองเลยนะ ก็ทำให้เป็นน้ำตกแบบนี้ เพื่อที่จะเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ เว้นน้ำสูงๆ ต่อมาก็เดี๋ยวจะมาใส่แบคทีเรียน้ำกัน ใช้ของ เอซูฝาทองนะ โดสการใช้ก็หลังขวดตามที่เขาบอกเลยเนี่ย 24 นิ้วก็ประมาณ 5 มิลลิลิตร 5 มิลลิลิตรก็ ประมาณฝาใน มันจะมีฝาในฝานอก ก็ใช้ประมาณฝาใน ก็เทลงไปเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงปลาอะไรก็ใส่ไม่ต้องซีเรียสนะว่าใส่เยอะหรือใส่น้อยเกินอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไร เราจะรันน้ำกันไปก่อน ต่อไปก็เดี๋ยวจะใส่อีกตัวเป็น Batter AE ตัวนี้ เพื่อที่จะทำเป็นพวก ตะไคร่ biofilm ไง ส่วนวิธีใช้ก็จะเป็น ตามข้างขวดก็ น้ำประมาณ 120 ลิตร ใช้ประมาณ 1 ช้อน ส่วนน้ำในตู้นี้ประมาณ 50 ลิตรนี่แหละ ดังนั้นผมก็ใส่ไป เกินๆไว้แหละ 1 ช้อนนั่นแหละ กะๆเอาไง เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ลงปลา มันไม่ลงเลยอยู่แล้วไง มันไม่เป็นไรอยู่แล้ว ใส่ไปเลย 1 ช้อนพูนๆ จริงๆข้างกระปุกเขาให้แนะนำให้ใช้ทุกวันนะ แต่ว่าผมว่าทุกวันมันจะเปลืองเกินไปไง เพราะกระปุกหนึ่งแพงมาก 700-800 ก็เลยผมอาจจะใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบแค่ช่วงหลังเปลี่ยนน้ำ อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้ ใช้พร้อมกับเอซูฝาทองอะไรประมาณนี้แหละ นี่ใส่ไปแล้ว นี่ผงมันจะค่อยๆร่วงลงมา นี่มันเป็นจับเป็นก้อนๆอยู่ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ผมก็หลักๆก็นั่นแหละมาแนะนำร้านหินราคาถูกนะ แล้วก็ลองมาซื้อมาจัดดูที่บ้านให้ชมนะ นี่เป็นตู้พักปลานะ ไว้พักฟื้นปลาขุนปลาให้ปลาแข็งแรงก่อน ถึงผมจะเอาไปลงตู้หลัก ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยสวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ